ค่ะเราจะมาสรุปเนื้อหาก่อนสอบหลังเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศร่วมกันอย่างปลอดภัย ซึ่งในหน่วยนี้สิ่งที่เด็กๆจะต้องได้เรียนรู้ ก็จะเป็นเรื่องของผลกระทบและแนวทางในการใช้เทคโนโลยีนะคะ สิทธิในการเข้าถึงข้อมูลและรหัสผ่าน อันตรายจากการติดตั้งซอฟต์แวร์บนอินเทอร์เน็ตนะคะ เราไปนะคะ เราไปดูเลย อันนี้ก็คือ การใช้เทคโนโลยีร่วมกันอย่างปลอดภัย มีเรื่องของอะไรบ้างหนึ่ง เปิดอุปกรณ์ทุกครั้ง ปิดอุปกรณ์ทุกครั้งเมื่อเมื่อเลิกใช้งานก็พูดหมายก็หมายความว่า เวลาเราเข้าระบบเราก็ต้องออกจากระบบทุกครั้งนะคะ แล้วก็ปิดอุปกรณ์ทุกครั้งหลังจากเราใช้งานนะคะ เผื่อเราไม่ปิดแต่เราเผลอเปิดไว้แต่เรายังไม่ออกจากระบบบางระบบ เพื่อนหรือคนที่เขาไม่หวังดีเขาอาจจะเข้าไปล้วงข้อมูลของเราได้ ตรวจสอบเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือนะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือก็เป็นเว็บไซต์ของรัฐบาล แต่ถ้าเกิดเป็นเว็บไซต์ที่เราไม่รู้จักนะคะ มันคลิกลิงก์มันส่งลิงก์ให้เราไปคลิกไปดาวน์โหลด อย่าไปทำนะคะ อย่าไปคลิกเดี๋ยวจะไปดาวน์โหลดออกไปเลยนะคะ ตรวจสอบจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ก่อนเปิดนะคะ ปรึกษาครูหรือผู้ปกครองเมื่อพบข้อมูลที่ไม่ปลอดภัย ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัว ไม่ส่งข้อมูลส่วนตัวให้ผู้อื่น สร้างรหัสผ่านที่คาดเดาได้ยากนะคะ ติดตั้งโปรแกรมมามัลแวร์ก็คือป้องกันไวรัสนะคะ ต่อไปค่ะ แน่นอนมันมันย่อมมีผลกระทบและมันก็มีแนวทางในการแก้ปัญหาเช่นเดียวกันนะคะอ่าเรามาดูอย่างเช่นรูปนี้นะคะ อย่างเช่นรูปนี้นะคะ มีเด็กคนหนึ่งนะคะ ได้รับข้อความ แต่ไม่รู้นั้นว่าข้อความนั้นเป็นข้อความอะไร มีผู้ไม่หวังดีส่งมา บอกว่ามาเจอกันหน่อยที่โรงเรียน ส่วนเด็กผู้หญิงคนนี้ที่ได้รับข้อความจากบุคคลแปลกหน้านะคะ จากบุคคลที่เราไม่รู้จักเขากลับเชื่อแล้วเขาก็ไปทำอะไรลูกเขาก็ไปไปหาไปหาเพื่อนไปหาคนที่นัดหมายแต่ไม่เจอพอกลับมาอะไรหายไปคะอ๋อกระเป๋าหายเนื่องจากว่าเราเชื่อเกินไปนะคะ ถ้าเราเจอเหตุการณ์อย่างนี้เราทำยังไงคะหนึ่งนะคะ อย่าไปทำนะคะบล็อกหรือแจ้งผู้ปกครองแจ้งครู เพราะเราอาจจะไม่ปลอดภัยแล้วในขณะนั้นนะคะ ต้องดูดีๆนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าข้อปฏิบัติในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างไรให้ปลอดภัย ป้องกันข้อมูลส่วนตัวไม่เปิดเผยข้อมูลหรือรหัสผ่านนะคะ ไม่ใช้รหัสผ่านที่เป็นเป็นหมายเลขบัตรประจำตัวรหัส เอ ที เอ็ม ไม่ส่งข้อมูลส่วนตัวให้กับคนที่เราไม่รู้จัก ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งาน สร้างรหัสผ่านให้คาดเดาได้ยากนะคะ ถ้าพบปัญหาหรือบุคคลที่ไม่สบายใจหรือเราพบข้อความอะไรที่แบบว่าเราดูแล้วเราไม่ปลอดภัยแล้วเราต้องรีบแจ้งครูผู้ปกครองให้ทราบ เพราะเราอาจจะอยู่ในอะไรคะ จะอยู่ในภาวะที่อะไรคะ ตกเป็นเหยื่ออันตรายนะคะกำหนดสิทธิในการใช้หรือสิทธิบุคคลอื่นสามารถเข้าถึงข้อมูลของเราได้นะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตบ้าง อาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตอ่ะเดี๋ยวนะคะ ก็คือการกระทำผิดกฎหมายโดยใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือเช่น การขโมยข้อมูลแฮกเกอร์นะคะ การละเมิดลิขสิทธิ์ การละเมิดสิทธิ ละเมิดสิทธิอย่างเช่นเหมือนที่เราคุยกันเมื่อกี้ อย่างเช่นเราถ่ายรูปเพื่อนไปโพสต์ เรา ถ่ายคลิปเพื่อนไปโพสต์ เราเอาข้อมูลของเพื่อนไปโพสต์ไปอะไรคะ ไปเผยแพร่โดยที่เขาไม่ได้รับอนุญาต เราก็ถือว่าเราละเมิดสิทธิของเขานะคะ การฟอกเงิน การก่อกวน การเผยแพร่ภาพวิดีโอเหมือนเมื่อกี้ที่พูดเนาะ โดยเฉพาะพวกวิดีโอหรือสื่อที่เป็นลามกอนาจาร การหลอกลวง ให้ร่วมค้าขาย การ โอนเงินในบัญชีผู้อื่นเข้าบัญชีตนเอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตนะคะ เรามาดูสิทธิในการเข้าถึงข้อมูลในรหัสผ่านบ้าง อืม หนึ่งเลยควร เราควรกำหนดรหัสผ่านให้กับโปรแกรมต่างๆ เพื่อไม่ให้เจ้าโปรแกรมหรือซอฟต์แวร์ที่เราลงระบบไว้นั้นได้รับความเสียหายนะคะ แล้วก็สำคัญเลยถ้าเรากำหนดรหัสผ่านต่างๆ มันจะช่วยให้พวกแฮกเกอร์หรือไวรัสที่มีแฮกเกอร์เนี่ยปล่อยเข้าอ่ะเข้าได้ยากนะคะ วิธีการมีดังนี้นะคะ ในการติดตั้งรหัสผ่านแนวทางก็คือเป็นตัวอักษรตัวเลขที่จำได้ อ่าควรเป็นตัวอักษรตัวเลขที่ผู้ใช้จำได้ง่าย แต่ต้องคาดเดายาก หมายความว่าถ้าเราไปติดตั้งแล้ว ถ้าเกิดเราจำไม่ได้เป็นยังไงคะ เราก็เข้าระบบของเราไม่ได้ ฉะนั้นเราก็เอาที่เราสามารถจำได้ง่าย แต่ให้คนอื่นเขาคาดเดาได้ยากนะคะ เลือกใช้ตัวอักษรทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ปนกันนะคะ ใช้รหัสผ่านที่ค่อนข้างยาว แต่อย่ายาวจนเกินไปจนจำไม่ได้นะคะ เน้นว่าให้ ให้สร้างแล้วให้คิดว่าบุคคลอื่นเขาคาดเดาได้ยากแค่นั้นนะคะ เน้นตรงนี้ ไม่ควรใช้วันเดือนปีเกิดหรือข้อมูลส่วนตัววันเดือนปีเกิดหมายเลขโทรศัพท์บัตรประชาชนที่เป็นข้อมูลส่วนตัวตัวเองอย่าไปใช้นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งเอาคำศัพท์ที่มันมีอยู่ใน dictionary ใช่ไหม เคยจำได้ไหมที่เคยเปิดให้ดู ถ้าเอาคำศัพท์ที่อยู่ใน dictionary มันจะมีแฮกเกอร์เนี่ย ประมวลข้อมูลใครที่ใช้คำศัพท์ที่มันมีอยู่ใน dictionary เนี่ยเขาประมวลแป๊บหนึ่งไม่ถึงวินาทีค่ะ เขาได้แล้ว ว่าคุณเอาเอาคำศัพท์ที่มันอยู่ใน dictionary มาตั้งเป็นรหัสผ่าน ข้อนี้แฮกเกอร์ก็มีวิธีการตรวจสอบเหมือนกัน ฉะนั้นเขาก็แฮกของเราได้ง่ายนะคะอย่า แล้วก็ใช้เป็นภาษาที่อ่านได้นะคะ ภาษาที่อ่านได้ก็อาจจะเป็นตัวเลขตัวอักษรอักขระพิเศษนะคะ อย่าเป็นตัวที่มันแบบว่าอ่านไม่ได้แล้วเราจะจำไม่ได้เองนี่แหละ ไม่ควรใช้รหัสผ่านซ้ำกันกับซอฟต์แวร์หรืออุปกรณ์หลายๆอย่าง เหมือนในใน ในคอมพิวเตอร์ของครูเนี่ย มีทั้ง Facebook มีทั้ง ไลน์ มีทั้งเอ่อ Instagram อะไรก็แล้วแต่โปรแกรมต่างๆ แต่ว่าครูจะต้องเข้าไปติดตั้ง เข้าไป Account เข้าไปสร้างบัญชีเสร็จแล้วครูจะต้องใช้รหัสผ่าน แต่ละระบบหรือแต่ละเว็บไซต์หรือหรือแต่ละซอฟต์แวร์ให้มันต่างกันออกไป เพื่อที่จะเวลาเขามาแฮ็กสมมุติเขาแฮ็กเข้าเฟซเราได้ เขาไปแฮ็กเข้า TikTok เราได้ Instagram เราได้ เข้าไปแฮ็กใน ไลน์ ไอ ดี ต่างๆ เราได้ เพราะเราใช้รหัสผ่านอันเดียวกัน ถ้าเป็นไปไม่ได้ควรใช้รหัสผ่านคนละอัน สิ่งสำคัญคือเราต้องจำได้นะคะ สิ่งสำคัญเราต้องจำให้ได้นะคะอ่าทีนี้เรามาดูการกำหนดรหัสผ่านที่ดีอ่าเรามาดูตรงนี้ อันตรายจากการติดตั้งซอฟต์แวร์บนอินเทอร์เน็ตนะคะเขาบอกว่าการติดตั้งซอฟต์แวร์ที่ไม่รู้จักบนอินเทอร์เน็ตมีผลกระทบอย่างไรนะคะ อย่างเช่นเขาบอกว่ามันจะทำให้เป็นยังไงคะ นี่ตัวนี้ มันมีผลกระทบแน่นอน มันเป็นอันตรายหรือส่งผลต่อการใช้งานทำให้ไม่สะดวกต่อการใช้งาน มีหลายประเภทอย่างเช่นพวกไวรัสโทรจันสปาแวร์ worm เราเรียกว่ากลุ่มโปรแกรมเหล่านี้ว่า โปรแกรมเหล่านี้ว่าเป็นโปรแกรมที่มุ่งร้ายต่อคอมพิวเตอร์ ฉะนั้นเวลาเราติดตั้งซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมต่างๆ เราควรดูให้ดี ไม่ใช่เขาขึ้นมาอัปเดตให้ติดตั้งให้กดกดไปมั่วเลย เราต้องดูด้วยว่ามันน่าเชื่อถือไหม มันเป็นพวกที่แฝงมาด้วยกับพวกไวรัสหรือมัลแวร์ไหมนะคะ สิ่งสำคัญเวลาเราจะต้องดูคือหนึ่งเลย เราต้องอัปเดตซอฟต์แวร์ของเราอย่างสม่ำเสมอ ติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัสในคอม ไม่คลิกข้อความที่แสดงโฆษณาหรือโปรแกรมต่างๆ ที่แปลกปลอมนะคะ ระหว่างเราใช้งานอย่าไปคลิก อย่าเข้าไปดูเด็ดขาดนะคะ ไม่ควรดาวน์โหลดโปรแกรมจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือ มาติดตั้งในคอมพิวเตอร์เหมือนเขาบอกว่าอ่ะโหลดซิลองใช้ฟรีเจ็ดวันใช่ไหมคะอ่ะพอเข้าไปอู้เห็นว่าใช้ฟรีอยากจะโหลด พอกดเข้าไปเสร็จปุ๊บเป็นยังไงคะ อาจจะเจอพวกไวรัสหรือมัลแวร์แทรกอยู่ แล้วก็มาทำให้ระบบคอมพิวเตอร์ของเราเสียหาย บางคนกู้ไม่ได้ ได้ต้องซื้อคอมใหม่ บางคนกู้ได้ก็กู้ข้อมูลมาได้แค่บางส่วนนี่นะคะ คืออันตรายของมัน ไม่เปิดอีเมลหรือไฟล์แนบต่างๆ ที่ไม่รู้จัก สมมติว่ามีอีเมลส่งมา แต่เราไม่รู้จักเลยว่าเป็นอีเมลของใครเพื่อเผลอเราไปเปิดในอีเมลในข้อความที่มันเป็นอีเมลเข้ามาเป็นจดหมายเข้ามาไหมเปิดเข้าไปปุ๊บเป็นไวรัสเป็นมัลแวร์เป็นยังไงคะกินคอมเราหมดเลยนะคะ ฉะนั้นเราต้องดูให้ดีนะคะเขาบอกว่าปลอดภัยไว้ก่อน การปรับปรุงหรือการอัปเดตระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์เป็นการช่วยอุดช่องโหว่และแก้ปัญหา แก้ปัญหาบั๊กต่างๆ ภายในเครื่องนะคะ รวมถึงโปรแกรมสแกนไวรัสก็ควรตั้งค่าให้อัปเดตนะคะ ฐานข้อมูลอย่างสม่ำเสมอ และควรตรวจสอบไวรัสบนคอมพิวเตอร์อย่างน้อยทุกๆสองสัปดาห์ก็คือสแกนไวรัสนั่นแหละเราถึงเราไม่มีแต่เราสแกนไว้นะคะ ทุกๆสองสัปดาห์นะคะ โอเค หลังจากนั้นเราจะได้สอบนะคะ